ครับนิ้วโป้งสังเกตนิ้วโป้งนะครับมันจะเอาหางตัดตรงนี้ตลอดเพื่อดึงหางให้ตึงตลอด ปึ๊บขยับมาตรงนี้โค้งหนึ่ง หางตึงกัน
นี่เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนภายในร้านนะครับผม มีทั้งฝึกกันโกนนะครับผมฝึกเซ็ตผมนะครับแล้วก็ฝึกย้อมผมปิดผมขาวฝึกสระนะครับผมเดี๋ยวผมพาชมกันเลยครับ อันนี้จะเป็นฝึกกันโกนนะครับก็จะลงมิดโกนแล้วนะครับผม
ไม่แนบเกินไปหรือสั้นเกินไป
อันนี้ก็จะสาธิตการ ลงใบมีดโกนเหลี่ยมใบมีดโกนนะครับผมสาธิตให้นักเรียนดูก่อนนะครับผมก่อนที่จะลงของแท้นะครับ
ถ้าตั้งแบบนี้ปุ๊บมัน
อันนี้ก็จะเป็น งานเซตนะครับผมฝึกเซตผมนะครับ อันนี้เป็นทรง slick back นะครับฝึกทรง slick back ครับ นี่เลยครับบรรยากาศภายในร้านนะครับผม นี่คืองานสระนะครับผม
ลูกค้ามีทางไหนทางไหนทางนั้นแหละ เหมือนผ้าเย็น คือ อันนี้ผ้า
นะครับ โอเคนะครับผมนี่จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับที่ ผมถ่ายให้ดูนะครับผมก็จะถ่ายให้ดูทุกๆวันนะครับผม นี่นะครับ
จอดนี้ได้เหมือนกัน
ถึงไหนละถึงไหนละ
ขนาดแบบนี้
เปลี่ยนไปมีดโกนอยู่ป่ะ
โคนข้ามมาเลย
อ๋อเรามีดโกนมีดโกนของเราไปไหน อ๋อโอเค
โอเคลองมุมนี้ก่อน
เห็นไหมฮะ ช่วงเช้านะครับก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับผมส่วนช่วงบ่ายผมก็จะพาออกหน่วยบริการตัดผมฟรีทุกวันนะครับเพื่อฝึกทรงนะครับช่วงเช้าผมก็จะฝึก งานบริการนะครับผมทุกอย่างนะครับงานบริการทุกอย่างเลยนะครับผม เห็นไหมครับ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจอยากจะเรียนตัดผมชายนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับผมอาจจะเป็นคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะครับหรือจะเป็น inbox เข้ามาก็ได้นะครับ
ไปเลยดูตั้งแต่หัวเช้า
เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้อย่า ขออภัยครับเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้นะครับผมถ้าเกิดท่านสนใจนะครับ นะครับ
วันนี้การทำงานมันสำคัญที่เราตัดผู้ใหญ่มันมีรุ่นพี่อย่างเงี้ยแล้วไปตัดแล้วไปจับ รู้ดีแน่นอนครับรู้ดีแน่นอนรู้ดีแน่นอนถ้าจับ ถ้าจะแตะแค่แตะเบาๆแต่แค่เบาๆแค่นี้เบาๆผู้ใหญ่เขาเก่งอยู่แล้วถ้าเก็บได้เก็บเบาๆได้
บรรยากาศเย็นสบายๆนะครับเปิดเพลงสนุกๆนะครับผมเป็นกันเองนะครับไม่